สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดอาชีพให้ดูว่าเราทำมาหากินอะไร เปิดร้านขายกาแฟจ้า หน้าบ้านเรามี อยู่หน้าโรงงานเราก็เลยขายกาแฟดีกว่าค่ะ มีของขายมากมายเห็นไหมคะ อันนี้เป็นข้าวแตน ของโอท็อปแบบของชาวบ้านทำเราก็เอามาขาย มีน้ำอัดลม เทใส่แก้วน้ำชง มีกาแฟโกโก้ ชาดำเย็น มีปลากระป๋องด้วยค่ะ เอาของที่กินได้ มีมาม่าคัพที่เราบริการใส่ไข่เห็นไหมคะ ไข่ชั้นขาวจั๊วะ มีน้ำชง น้ำแดง น้ำเขียว แล้วก็หัวเชื้อของน้ำต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ เสาวรส แอปเปิ้ล บลูเบอรี่ มีหมดค่ะ อันนี้เป็นอาชีพที่เราเลี้ยงตัวเราได้ ลืมโชว์อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้าวเกรียบที่ชาวบ้านทำแล้วเราเอามาขาย บ้านนี้มีอาหารตามสั่งด้วยนะ สั่งได้สองอย่างจ้า ไข่ดาวกับไข่เจียว เกินนี้ไม่รับ ทำไม่ไหวค่ะ เอาแค่ที่เราทำไหว ไข่เจียวกับไข่ดาว น้ำจิ้มก็ค่อนข้างโบราณหน่อย นี่ค่ะ พริกป่นกับน้ำปลา อร่อยค่ะ บางครั้งการที่เราเปิดร้านกาแฟ เราไม่ต้องเปิดใหญ่โต เอาตามที่เราถนัด ถ้าเราเคยชงกาแฟกินเราก็จะชงค่ะ เป็นกาแฟโบราณที่เราซื้อมาใส่โหลไว้แล้วเราก็ชง น้ำปั่นเราก็มีเครื่องปั่น พอเราชงกาแฟทุกวันทุกวันก็เกิดทำให้เกิดความเคยชิน เราก็จะมีของขายที่หลากหลายมาก เป็นขนมเล็กๆน้อยๆ เห็นไหมคะ ขนมเรากินง่าย เห็นไหมคะ มาถึงก็หยิบเลือกได้เลยค่ะ ใส่ตะกร้าไว้ สะดวกค่ะ อันนี้เป็นอาชีพของเราที่ทำให้เราอยู่รอดได้ อันนี้เปิดขายหน้าบ้าน และอีกตรงข้ามหน้าบ้านเราคือเป็นโรงงาน นี่คือความโชคดีของเรา มีเสียงรถวิ่งผ่าน เห็นไหมคะ มีตู้แช่น้ำหลากหลายค่ะ แค่นี้เราก็อยู่ได้แล้ว ถ้าเราไม่อยากให้เหมือนคนนู้นคนนี้ เราทำในแบบของเรา มีตู้เย็นใหญ่ๆอันนึง อันนี้พาชมบ้าน ชมร้านที่เราทำงานอยู่ เพื่อนๆอยากเปิดร้านกาแฟก็ได้ แต่ว่าเราต้องอยู่ในสเต็ปที่เราไม่ต้องตามใคร